มือซ้ายกดพี่เอามือซ้ายบ้างนะคราวนี้ไป มือซ้ายเขาบอกมือซ้ายมันหมานที่สุด ลูกเสือเขาไม่จับมือซ้าย23 TY ดิฝรั่งเศส กองหลัง บวก8เฮ้ยหากใครกำลังมองหา ID เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดนอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายากและอื่นๆอีกครบวงจรใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ กิจกรรมใหม่ครับเรียกได้ว่ามาอวย 23 TY เลยก็ได้ครับไอคลิปที่เราเพิ่งเปิดวันนี้วันนี้มีคนเปิดได้ 23 TY คือเปดี้แล้วคือรูปนี้ เนี่ยมีคนเปิดได้แล้วโอ้โหแล้วกิจกรรมเปิดวันแรกมาอย่างนี้คือไม่ต้องห่วงเลยครับมันต่อไปมาแน่นอนนะฮะแล้วก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มาวันที่4เดือน4นั่นเองกับกิจกรรมที่ชื่อว่า
Okay.
Bingo Double Day Version นั่นเองฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าแนะนำว่าใครที่กำลังจะเล่นนะครับกดไปเลยครับ100ตัว100ครั้งเนี่ยแล้วก็คือต้องบอกเลยว่ากิจกรรมรางวัลผู้จัดการเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับรางวัลที่แบบ 4,000 5,000 7,000 แล้วก็ 10,000 นี่คือได้การลุ้นบวก8นั่นเองสำหรับใครที่แบบว่ามีงบเยอะเนี่ยที่ว่า 10,000เนี่ยก็มีโอกาสที่จะคุ้มเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็รางวัลที่ได้เนี่ยอันดับ1เนี่ยโอ้โหดีเลย BTB Top 50บวก8คือ BTB แต่ละตัวคือตึงทั้งนั้นด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับเจ้าของ ID เนี่ยก็กดไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่ากำลังดูอยู่ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูแล้วกันครับเดี๋ยวพาไปดูว่าด้านในเนี่ยเราได้การ์ดอะไรกันบ้างครับเอาละเดี๋ยวเราไปเปิดกันที่เงินกันก่อนเงินตอนนี้เติม 30,000 ตอนนี้เงินเรามีอยู่ 502,000นะมี 520,000 เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราได้สักเท่าไหร่ 520,000 520,000เอ้ยไม่ได้มา 400,000 กว่าคือเตรียมกลม 500,000 แล้วกันเพราะเรามาจาก 520,000 อ่ะเตียงกลมซะ 500,000 แล้วกันครับโอ้โหตะกี้นี้ถือว่าเงินเยอะนะเนี่ยเงินเยอะเลยนะครับเอาละการ์ดบวก8ตอนนี้เรามีอยู่กี่ใบเดี๋ยวบวก3 1 2 3โอเคมีน่าจะมี6ใบแหละเอามาเราเปิดพวกการ์ดที่แบบว่าเป็นไอคอนก่อนแล้วกันครับ โอ้โห6ใบเลยเหรอ แต่ว่าเงินนี้กิจนี้เงินดีนะใครที่ดูอยู่แล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเป็นโอ้โหเดโก้กับมาริโอกาเซ่ครับ มูดิกมาไหมเพราะเขารู้สึกว่าช่วงนี้มูดิกกำลังมานะช่วงนี้มูดิกกำลังมาเลยอ่ะ เปิดมาเป็น ไฟมาซะด้วยครับโปรตุเกสครับกองหลังโอ้โหลูเบนดิอาสครับน่าจะมา 30,000 หรือเปล่าลูเบนดิอาส 34,000 ล้านครับนี่ลูเบนดิอาสได้มาแล้วก็เป็นโอ้โหใครไม่รู้จักกันแต่ดีที่เป็นลูเบนดิอาสอยู่ครับ top 200การ์ดใบนี้ทุกคนน่าจะแบบชอบอยู่แล้วไปทีละใบเลยครับทีละใบครับ ปะแปงไป เป็น โอ้โห โอเวลันกองหน้าจากไนจีเรียเอ้ยไม่ใช่ซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาราบุย อาราบุย เป็น โอ้โห Lion King Lion King Lion King มาอย่างนี้ โอ้โหเป็น เดอะโอ้เดอะเขามานะครับ ต้องอย่างนั้นดินี่ตัวทีเด็ดทีเด็ดเอาใบนี้ก่อนแล้วกันพี่ว่าน่าจะแบบเฟี้ยวๆอยู่ครับวันนี้ R9 ครับได้เห็นแน่ R9 LN บวก8ไป R9 ไป โอ้โห R9 โอ้โดเตลิเยโอ้600 ล้าน600 ล้านเตลิเย ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับ ไปครับใบต่อมา LN โอ้โห BTB เปเรล่าครับโอ้โหเปเรล่า BTB LL มาละ LN ลากมาปุ๊บแล้ว ใส่เลยแล้วกันเอา ใส่เลยแล้วกัน โอ้โห LL ไอ้ครัว อิลิกมาอีกแล้วโอ้โหแย่เกิน อะไรครับเนี่ยมือซ้ายกด มือซ้ายกดพี่เอามือซ้ายบ้างนะคราวนี้ไป มือซ้ายเขาบอกมือซ้ายมันหมานที่สุด ลูกเสือเขาไม่จับมือซ้าย23 TY ดิฝรั่งเศส กองหลัง บวก8บวก7โอ้โห upamecano โอ้โหเกือบบวก8นั่นน่ะ อุ้ย หุยหุยเกือบ โอ้โหเกือบได้บวก8นั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบนะเกือบนั่นน่ะ โอ้เขาได้บวก8มานี้ได้แอคอย่างนี้เลยนะได้แอคอย่างนี้เลยนะถ้าได้บวก8นะ โอ้โห เกือบได้แอคพี่ตาลมาพอดีเลยพี่ตาลมาพอดีเลยโอ้เกือบได้แอคนะน่ะโอ้ถ้าได้บวก8มานี่คือแบบ นี่ได้แอคเลยเนี่ยโอ้โห อะไรพี่ตาลพี่ตาลนั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยครับนั่งเลย
สวัสดีค่ะ
กล้องอยู่นู่นครับนู่น
โอเคกล้องอยู่นี่
นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
มาแล้ว
โหเอาจริงเกือบได้บวก8พี่ตาลเพิ่งเปิดได้แป๊บเดียวคนขอกดไลค์กดติดตามจากผู้ชมนะฝั่งนี้ฝั่งนี้
คือไม่ถนัดกล้องเร็วดีๆ
ปกติกล้องมันจะอยู่ฝั่งซ้ายไง
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์นี้ด้วยนะคะให้ช่องเส้นสนามนะกำลังจะบอกว่าช่องตาล <laughs> ไปต่อเลยนะเอหิมะมะ
อันนี้สูตรไหนเนี่ย
สูตรใครไม่รู้
สูตรเก่าแก่นะ
สูตรเก่าแก่
เอเดียวรอ
เรียลา
เอหิมามา
ไม่มือทอง
380 ล้าน
อันนี้เปิดกิจกี่บาทคะ
30,000เลย
โอ้โห
upamecano โหแล้วมาบวก7
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ
ผมขอคุณใบแรกเลยคุณดาน
จัดไป1 2 3ไปเลย
BTB สเปนครับ BTB กองกลางสเปน ชาบี้ โอ้เฮ้ยโอ้ตีแต่ละ
เห็นไหมตอนบอกว่ามือทองอันนี้คือเยอะกว่าเฮียหรือว่าเท่าเฮีย
โอ้ อันนี้น้อยกว่าผมน้อยกว่าผม
ไอ้แต่ว่าก็400,000 ล้านนะคะ
เฮ้ย
400,000 ล้านนะครับ
นี่คุณมาครั้งเดียวนี้คุณเอาเลยนะ
อ่ะงั้นเราไปแล้วนะ
คุณไปเลยไหมคุณดวงดีเกินไปแล้วสมาร์ทบอกโอเคคุ้มละก็อยากเห็น donate จากสมาร์ทนะครับคุณตัน
เอ้ยตันนานๆทีมานะ
ก็สัก820เลยนะครับโอ้โห
นานๆทีตันมานะคะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยชาบี้
ไปนะใบต่อไปนะคะมือตานมือดีนะคะขอให้ใบนี้ลั่นๆแล้วกันจัดไปดูดิ
ลั่นๆไป
เนี่ยมันจะไม่ลั่นเลยเหรอวะดวงแม่งดีจัด
เอ้ยมาอีกแล้ว VTI สเปนครับกองกลางรุกสเปนดาวิดซิวา
ไปมา
ปะเนี่ยดาวิด 60,000 ล้านครับ
ยังดีก็ยังดี
โอ้โห
60,000 ล้านนะฮะ
เฮ้ยเอาจริงเนี่ยนี้คุณแบบว่าดวงแบบมันมาดีหรือคุณไม่ได้มานานเหรอหรือว่าไง
เราไม่ได้มานาน
อ๋อคุณไม่ได้มานานอ๋อเฮ้ยออกคุณ500คนดูฮะ
ใช่ เรามันเป็น ค่ะขอบคุณค่ะ500 คนดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเส้นสนามด้วยนะคะนานๆทีตาลจะได้มาเนาะแต่ต่อไปตาลก็จะพยายามมาทุกกิจกรรมในการเปิดการ์ดนะแต่ก็รอดูก่อนนะคะรอดูก่อนนะ
ใช่แล้วครับพี่ตาล นับสามตาผมบ้างแหละแต่คุณตาคุณดู
ไปมา อะไรอะ
เยอรมัน ใครวะเนี่ย ฮะ
60,000 ล้าน ยังดียังดีได้60,000 ล้านมาพี่ตาลโอเค
ฮาแวด ฮาแวด
สวัสดีค่ะคนดูที่เข้ามาดูใหม่นะอุ้ยมาดูเยอะเลย
โอ้โห กดไลค์ไป2 ครั้งจุ่มดิพี่ตาลจุ่มหน้าดิ
กดไม่ได้2 ครั้งขอ3 ครั้งได้ไหมคะ
อยากเติมให้พี่ตาลเปิดเลยครับ
อยากเติมให้พี่ตาลเปิดเลยครับขอบคุณ donate ด้วยฮะ อยากเติม
ขอบคุณค่ะ
คือใครที่แบบว่ามีกิจมาก็เดี๋ยวพี่จะให้พี่ตาลมาเปิดตลอดแต่ว่ามีกิจที่แล้วที่พี่ตาลไม่ว่าง ก็เลยไม่ได้มาเปิดนั่นแหละแค่นั้น
ทำไงได้แฟนสวยครับพี่ไหนพูดไปสิ
ทำไงให้ได้แฟนสวยก็ต้องหล่อเหมือนพี่ก่อนต้องหล่อเหมือนพี่ก่อนนะน้องชาย
ไม่คุณบอกว่าคุณต้องทำบุญใส่บาตรไป
ทำบุญใส่บาตรดิเติมเท่าไหร่เติม 30,000 นี้ไอดีของน้องสมาร์ทนั่นเองนะครับโอ้แล้วดวงดีด้วยสมาร์ทธงของฝรั่งเศส
สีอะไร
น้ำเงินขาวแดงเรียง1 2 3นี้เลยน้ำเงินขาวแดง
โอเค ไม่พี่ปิงต้องปิดตาหลับตาเลย
คุณปิงออกนอกเฟรมได้ไหมได้ครับพี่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 ไปพี่ตาลเปิดเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ตาล
ดำเนินรายการก่อนเอาดำเนินรายการ
เดี๋ยวพี่ตาลเปิดกิจเลยนะเปิดการ์ดใบนี้เลยนะใบแรก
ล้านล้านโด1,100ครับล้านล้านโด1,100
ล้านโด1,100ใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อแตะ
โหหนักเลยดิ
หนักเลยอ่ะ ย
ใบสุดท้าย เฮ้ยวันนี้ลิเวอร์พูลกับเชลซีเตะด้วยพี่ตาลคิดว่าใครชนะเอา
ทีม ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
อะไรนะ
ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
ลิเวอร์พูลอยู่แล้วขอเพลงฝรั่งเศสหน่อยครับ Glory Glory แมนยูไนเต็ด Glory Glory แมนยูไน เต็ด Glory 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 กอ
กาลิกาลิกา
เฮียอะไรเนี่ย
ไนเต็ด
อะไรเนี่ย มาร์คบาตา
เพราะว่าเราใช้แต้มบุญหมดแล้วหรือเปล่า
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมาร์คบาตาอะไรเนี่ยโอ้
เฮ้ย
ไอ้นี้นี่ถ้าคือใครจำได้นี่โดนกาเลตเบลเผานะเนี่ยกาเลตเบลแต่วิ่งจากครึ่งสนามขึ้นไปยิงไอ้ตัวเนี้ยรั่วเลยเนี่ยมาร์คบาต้าเนี่ย
มาเขาอยู่ทีมไหนอ่ะ
เคยอยู่บาร์เซโลนามาก่อนตอนนี้ย้ายไปอยู่กับทางด้านของเลโอเบติส ผลประกอบการวันนี้นี่ขอดูผลประกอบการก่อนดิ
เฮ้ยแต่ว่าเราได้400,000 ล้านมา2ตัวนะ
ก็ที่แน่ๆก็อุปาครับอุปาได้บวก7อ่ะโอ้ยมึงได้บวก8ได้เท่าไหร่วะเนี่ยขอดูก่อนดิ ถ้าได้บวก8ละ โอ้โหบวก8ล้านล้านอ่ะได้แอคเลยอ่ะถ้าได้บวก8อ่ะคือได้แอคเลยอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
แต่มันไม่ได้ไง
สุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก่อนขออนุญาตบวกก่อนดิ ให้มาทั้งหมด 1,527,000 ล้านครับนี่
เย้
1 ล้าน 5 ก็คือ
ไม่ได้แย่
ก็เอาง่ายคือ 10,000 ได้500,000 ล้าน10,000 ได้500,000 ล้าน
ไม่แย่เนาะ
ไม่แย่โอ้ดีโหดีเลยแหละเอา
ดีเลยดีเลยมันไม่ได้แย่นะเพราะตอนนี้เราได้ตัว 400,000 ล้านมา2ตัว
เนี่ย xavi ขายได้ด้วยเนี่ย
ชาบี้
เพอขายนอกได้ด้วยนะเนี่ยเป็นกองกลางที่แบบว่าอยู่ในยุคแบบว่ายุคบาร์เซโลนาที่โหดที่สุดแล้วด้วย
ใช่ ใดๆก็ตามพี่ตาลก็เปิดได้400,000 ล้าน1ตัวครับ
ผมก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ
อ้าวผมก็ตดได้ครับ
upamecano คือถ้าได้บวก8คือได้แอคแน่นอนครับพี่ตาฝากกิจกรรมนี้หน่อยครับ
โอเคอย่าลืมมาเปิดกิจกรรมกับพี่ปิงนะช่องเส้นสนามนะคะหรือว่าใครจะอยากฝากให้พี่ตาลเปิดนะคะตาลก็จะมานั่งเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ หลังไมค์ได้เลยนะถ้าใครอยากเปิดเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ดูไลฟ์อยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเส้นสนามด้วยนะคะ บ๊ายบายพี่ตาลไปแล้วนะพี่ปิงก็น่าจะบอกว่าพี่ปิงมาเปิดไลฟ์
ใช่ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
บ๊ายบาย